สวัสดีครับทุกคนนี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันนะครับฮานอยวันนี้วิ่งรูดให้ที่หก สาม สี่เด้อเด่นหกกับสามรองสี่เนาะวิ่งรูด เด่นให้ที่หกกับสามรองสี่เด้อจับคู่ก็มีสาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด ห้า หก สาม ห้า เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม ห้า เก้า เจ็ด หก สี่ แล้วก็ศูนย์ แปดเด้อสามตัวตรงตัดเล่นก็มีหก สาม สี่แล้วก็หก ห้า สี่ฟันขาดไปเลยหก สามตัวตรงตัดเล่นจะเอาไปตัดล้นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้เนาะส่วนเบิ้ลก็มีสี่ สี่กับหก หกเด้อโอเค นี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้แคปหน้าจอเลยครับมุมสูงเนาะแคปหน้าจอเลยฮานอยวันนี้นะครับลงให้ด่วนๆเด้อวันนี้มาลงให้ช้าเพราะอะไรเน็ตมันช้าเนาะเน็ตมันช้าฝนมันตกก็เลยรอให้ฝนหยุดตกก่อนก็เลยมาลงให้ไม่ทันเนาะโอเค นี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยปังๆด่วนๆเลยนะครับฮานอยหนุ่มโชคนะครับผมโอเคนะครับแคปหน้าจออะไรครับแคปหน้าจอเอาเลยตามนั้นเลยเนาะวงกลมให้ตัวไหนก็คือตัวเด่นตัวนั้นเด้อโอเคครับผม สำหรับฮานอยวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆนะครับ